เยอะเยอะทุกคน follow user ที่2เลยนะคะ กดแชร์ให้หน่อย ขอดูก่อนกี่แชร์แล้ว86แชร์ ใครยังไม่กดนะคะช่วยกดหน่อยนะคะอย่าดูอย่างเดียวนะคะ คนตั้ง 1,300อ่ะไม่กดให้เขาเลยบางคนนะใจร้ายนะเราน้อยใจนะ แค่กดไม่กี่ทีเอง bye thank you นะคะ thank you for share นะ กดแชร์ให้ด้วยครับ กดหน่อยกดหน่อยกดให้เขาหน่อยกดแชร์กดแชร์ ขอบคุณนะคะคนที่กดนะ ให้มีถั่วขอถั่วหน่อยครับ ใส่แหวนให้หน่อย เยอะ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 แชร์แล้วนะขอบคุณนะคะเจ้าตุ่น สายตาแม่งสั้นไปแล้วเนี่ยสวยจังวันนี้รักนะ กดแชร์ด้วยค่ะชุดนี้หรือเปล่าใส่ชุดนี้แล้วสวยกว่าเมื่อวาน